อ่าค่อยๆดึงค่อยๆดึงค่อยๆดึง ค่อยๆดึงค่ะ ระวัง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  อ่าค่อยๆดึงค่อยๆดึงโอเค วางด้านบนเลยค่ะ วางขวางวางขวางโอเค อาจจะเริ่มมีเซเล็กน้อยอ่ะไปต่อค่ะด้านโน้นค่ะต้องปรึกษากันแล้วเอาอันไหนดี จังก้ามหาสนุกของเรา จะสนุกขนาดไหน อันกลางได้ไหม อ่าเอลิยาแม่บอกมาด้านนี้ลูกมาด้านนี้ เออเอาไหนคะ เอาตรงกลางเอารับลูกคุณแม่ดันมาแล้วคุณแม่ดันมาแล้วค่อยๆดึงค่อยๆดึงค่อยๆดึง ดึงดึงดึงออกมา อ่า ดึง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  ปั๊บกลัวเหรอกลัวเหรอลูก กลัวหล่น วางให้ติดเลยค่ะคุณแม่วางให้ติดตรงกลางเลยค่ะดันไป อ่าโอเคไปค่ะ เห็นที่ใช่ไหมนี่ตรงกลาง เรามีรูตรงกลางอยู่ อันไหนดีอันไหนดี อันกลางอันริมซ้ายขวาเลือกเลยค่ะ หนึ่งชิ้นจังก้ามหาสนุกของเรา เล่นทีไรตื่นเต้นทุกทีเลย อ่ะ อันไหนดีลูก เลือกเลยค่ะ อันไหนอ่ะอันนั้นหยิบมาเลยลูก ค่อยๆดึงออกมา ค่อยๆดึงออกมาค่ะ ดึงข้างๆเอ้ยอันนั้นล้มนะ อ่า ค่อยๆดึงออกมาค่ะ ค่อยๆดึงค่อยๆดึง อ่ะหยิบขึ้นมาดึงค่ะ ใครบอกว่าอยากจะเล่นจังก้านะคะที่บูธ Monopoly นะคะก็ไปร่วมกิจกรรมได้ งานนี้ Mega Magical Town สองพันยี่สิบค่ะ ร่วมสนุกได้เลย ยังไงยังไงยังไงอ่า วางวางให้ครบสามอันค่ะจะซ้ายจะริมนะคะ ค่อยๆดันเลื่อนไป อ่าค่อยๆดันไปค่ะ ได้ไหมได้ไหม อ่ะโอเค ไปที่เอเรียแล้วก็คุณแม่ฟ้าค่ะ อันไหนดี อันไหนดีคุณแม่ด้านบนยังไม่ได้ นี่แถวกลางยังอยู่เพราะว่าถ้าบนสุดตอนนี้ยังหยิบไม่ได้นะ อ่าเห็นไหมแถวที่สองเนี่ยยังมีเต็มเลยค่ะ จะเอาซ้ายเอาขวาเอากลางเอาอันไหนเลือกเลยค่ะ จังก้าของเราซ้ายขวากลางอ่า เอาอันกลางอ่ะหยิบมาค่ะ ค่อยๆหยิบออกมา คือทุกอันเนี่ยเลือกได้หมดนะคะต้องสังเกตว่ เอ๊ะ เราจะวันไหนดี อย่างที่บอกว่าจริงๆไม่ต้องเป็นอันกลางอย่างเดียว อันซ้ายอันขวาได้หมดเลย อ่ะ ไปค่ะ ตอนนี้ได้แล้วค่ะ อ่า แอบเล็งก่อน อ่ะ ซ้ายขวา อ่า ซ้ายขวาก็ได้นะ ซ้ายขวาก็ได้นะ แต่อันซ้ายอันขวา ค่อยๆหยิบ น้องๆที่มาก็สามารถแต่งตัวเป็นโพนี่ได้นะคะ ถ่ายรูปในงาน แล้วก็ใครที่ถ่ายรูปโพสรูปแล้วอย่าลืมติดแฮชแท็ก Mega Magical Town สองพันยี่สิบ ค่ะ เดี๋ยวไว้ตรงกลางเลยค่ะ เอาไว้ตรงกลาง เอาไว้ตรงกลาง ขยับมาตรงกลาง แล้วก็อย่าลืมติดแฮชแท็ก Mega บางนาด้วย อ่า จับเบาๆ โอเค ด้านโน้นค่ะ เอลิยาต่อเลยค่ะ คุณแม่เลือกเลย อ่า ยังได้อยู่นะ ยังมีอันที่ได้อยู่ค่ะคุณแม่ เพราะตอนนี้แถวข้างบนเรามีแล้ว แถว แถวนั้นยังได้อยู่นะคะ จังก้า หยิบเลยค่ะ จังก้ามหาสนุกของเรา จะอันซ้าย จะอันกลาง จะอันไหนนะคะ ลองเล็งดู เล็งดูก่อนค่ะ เพราะว่าเราจะไล่ไปเรื่อยๆ อ่า อันไหนดีคุณแม่ เราต้องเลือกสักอันหนึ่ง ทำไมยืนแอบอะลูก เสียวเหรอคะ <laughs> เป็นกำลังใจให้คุณแม่ โอ้ยด้านล่างรู้สึกจะลุ้นกว่าด้านบนอีก อ่า ตอนนี้จะมีสองอันเนี่ยค่ะคุณแม่ ว่าคุณแม่จะเอาซ้ายหรือขวา ใช่ คุณแม่ต้องลองเล็งจะเอาซ้ายหรือขวา ค่อยๆดึงค่ะ ต้องค่อยๆแบบเบาๆ เราต้องใช้พละกำลัง อ่า เอลิยามายืนตั้งหลักตรงนี้ก่อน เราก็ต้องคอยประคองคุณแม่ด้วย เสียวนะคะ เสียวแทนคุณแม่ อ๋อ ได้อยู่คุณแม่ ถ้าคุณแม่เอาอันนั้นนะ ค่อยๆ ค่อยๆดึง ต้องค่อยๆดึงค่ะ ทำไมไปปิดตาอยู่ด้านโน้นล่ะลูก <laughs> นอกจากไม่เป็นกำลังใจให้คุณแม่ปิดตาแอบคุณแม่ด้วยอ่ะ อ่ะ คุณแม่ค่อยๆดึงค่ะ อ่า ค่อยๆดึง ค่อยๆดึงนะคะ ค่อยๆดึง ดึงออกมา อ๋อ เราเลือกอันริม เราเลือกอันกลาง เออ เราเลือกอันกลาง เราก็ต้องค่อยๆดึง โอเคค่ะ